กูยิงกัน โอ้ย มึงยิงตัวกูกลัวเลย
เพชรปลอมเพชรระเบิด
อ๋อ วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งแล้ว จะต้องหาทางบ้านจากถ้าเกิดกูสามารถเอาไปได้กูจะอึบยาย
คุณยายเกิดชั้นบนเหรอ
คุณยายเกิดชั้นบน โอ้ยไหวดิโคตรอย่างนานกูเขียง เอายังเย็นอยู่เลยอ่ะยังสบายอยู่เลยพ่อ มันเริ่มวายแล้วค่ะนี้ นั่นไงเอาคุณตาลงมาก่อนได้ไง อ๋อ อุ้ยคุณตา วันที่สอง คุณตา ไม่อยากให้คุณตาลงมาก่อนเลยเพราะว่าอะไรมันลงไปชั้นนั้นแล้วก็เจอป้าป๋าเนี่ย
มันเป็นฉัน
เดี๋ ยวกูจะเอาน้ำตาไปเขี่ยตูดมึง เฮ้ย มึงพากู โหตั้งแต่มึงพากูมาบ้านแกนี่บ้านภาคสองภาคสามเนี่ยมึงก็พากูไปหลายรอบอะไร คุณจะอยู่ไหน อ้าวคุณยายไฟ เสือไปฝั่งนั้นนี่ ว้าย นี่ก็ไม่ กูโดนแต่คุณตาไล่นอนกูอยากให้คุณตาก่อน ตราแกแก ที่กำลังสติมายิงหัวมึงจนมึงสลบตายคาที่ กูไม่ไหวแล้ว ดูนะ กูจะลุยฝ่านรกไปเลย กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวกูจะหลบลูกกระสุนแกนี่ กูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว ถึงแม้จะเป็นไม้ยืนก็ตาม มึงวิ่งหรือมึงบอไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว กูไม่ไหวกับมึงแล้ว เฮ้ย ไม่มีอะไรเลย ว่างเปล่าเป็นโจ๊ก มานี่ดิกูโกรธโมโหสุดเคยหน้าตาก็น่าเกลียดไอ้แก
ถ้าเจอแม่ก็ลบ
อีแกไอ้ปากเหม็นไอ้ตูดคนไอ้จระเข้กินคนโอ้ยเดินช้าชิบหายเลยมึงอะ เดินมาถึงนู่นแล้วมึงเนี่ยเร็ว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 จะใครทำไม อะ โอเคอย่างนั้นเลย ถ้ากูมัวจะปวดกูโดนเกณฑ์นี่ฆ่าตายแล้วก็ กูก็จะตาย กูเจอไม้กูเจอไม้ อะจึบ โอ้โหไม่น่าเข้ามาฝั่งนี้ เปิดอะไรอ้าว คุณตา คุณตา เมื่อกี้มึงเข้าไปฝั่งนั้นแล้วมึงเปรี้ยวหรือมึงฮา ชั้นนี้ไม่มีลูกกระสุน อีกองกำเฮไฮนาซิต <laughs> อย่างงี้กูต้องกระโดดหลังคาว่าคุณตาคุณจะ ไม่เจ็บตูดเลยแม้แต่นิดเดียวดูสิว่ามันสูง กูเคยไปแล้ว กูสลบเลยอ่ะจนทำให้กูสลบ หวังว่าตรงนี้ไม่มานะ โอเคโอเค อุ้ยโอ้ มันไปเจอเหี้ยตรงนี้ เหี้ยทัน ทัน แล้วกูจะมาฝั่งนี้ทำไมวะ เฮ้ยดับเบิลใหญ่ เอาตุ๊กตาของเรามันที่ได้ดาวมันเดินตามไม่หยุดแน่ <laughs> โอ้ย
หนัก
โอเคกูยืนมันจะไม่เห็นกู เฮ้ยกูหยิบ ของใหญ่ โอเค โอ้อย่างนั้นแหละ รออยู่ กูจะจำได้ว่ากูจะโยนตุ๊กตาให้ฟัง อุ้ยไอ้เหี้ยตกใจอ้ายมึงมากูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้วกูจะเก็บก้อนหินกูจะเก็บห้องหินสอบค้อนที่กูได้
แอนิเมชันโดยเติร์ดบอร์ดสตูดิโอ
ไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว
ไหนอะคลิปไหนนะ
เป็นไร
ฮะจริงเปล่า
ไม่มีตั๋วหรอ
มึงส่งเสียงเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
โอ้ย เจอไหม
ไหนคลิปนี้เปล่า ไม่ใช่พี่ส้มลงไปข้างล่างอีก ไม่ใช่เหรอ งั้นคลิปนี้ล่ะ อุ้ยโฆษณาเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเขียวเขียวไปข้ามโฆษณาที สงสัยคลิปช่องเป็นวิทยพายนี่หว่า นั่น วิทยาศาสตร์นี่นะ แล้วคลิปเนี่ย คลิปนี้ใช่ไหมใช่ใช่ใช่คลิปพี่ส้มเนี่ยมาดูกันเลยไหน หน้าจอโฆษณาแป๊บมาดูกัน เดี๋ยวเฮ้ยค้าง ค้างทำไม ค้างทำไมนี่เนี่ย เอาค้าง ค้างทำไมเนี่ยเฮ้ยแย่จังเฮ้ยอย่าหยุดดิ เอา ยังค้างอีกโอ้โหนี่แน่ นี่แน่นี่นี่นี่ติด ติดสิติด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 เฮ้ยจะตีกี่ทีวะเนี่ย อ้อยแสงคลิปพี่ส้มหน้าตาจะแจกอะบนจออะไหนเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไปแล้วไอ้สัส
มาจากไหน เฮ้ยหน้ายังไงเหรอ ยอดไลค์
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
มีอยู่แล้ว
รบกวนการนอนของฉันทำไมได้ดียังไงฮะเฮ้ยโทษทีนะ
เฮ้ยสัตว์ตกใจ
อาจารย์
ไม่ไหวแล้ว
แล้วเหรอเนี่ย แย่จัง เฮ้ยพี่ส้ม
ฮะ กูไม่ไหวแล้วคุณตาคุณยายมึงต้องชดใช้ค่าเสียนมกู ไม้กับไม้สัตว์ต้องมึงดูดิ เดี๋ยวนะ หนึ่งสอง คุณยายมึง อุ้ยเยี่ยมมาก เป็นไงล่ะไอ้โง่โดยที่ไม่รู้เหตุรู้หาว่ากูกำลัง ห้องนี้แหละมันจะมีอาวุธ <laughs> ห้องนี้แหละมันจะมีอาวุธ และหมายถึงไม่ได้ช่วยช่วยหาเลยเลยครับว่ามันไม่มีของมีแต่ชิ้นนมอ่ะ โตนะครับพี่น้องเนี่ย โอ้ <laughs>
ยี่เสียง
ว้าย
อะ เป็นไรอ่ะ
มึงจะไปตรงนั้นทำไม
โยนไปข้างล่างดิ
ไม่อยากโยน มาสิเฮียยายมึงกอไหลจังเลย
น่ารักจัง
ข้ามาไม่ได้ส้นเท้า กระโดด ไม่รอด อับแลแบลแบลอับแลไอบีบีชัก
อะ อะไรอ่ะผลักไปเหรอ
ไม่
ไม่
อย่า กูไม่เอาแล้ว ไม่จบไปเลย กูไม่ไหวกับมึงแล้วโอเคขอจบแค่นี้ครับ ถ้าเกิดคนไหนยังไม่กดไลค์ก็ให้ผมด้วยบ๊ายบายนะครับพี่น้อง กูจะวันนี้เดี๋ยวมันจะมีต่อพันดีแล้วนะ กูจะล้างเกมให้ได้